สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับรายการเราทำคุณดู
นะครับ
ครับ วันนี้ก็มาพบกับทีม A อีกแล้วนะครับ
อืม
วันนี้เรามีแผนจะไปไหนกันครับ
ถ้ามากับทีมเราก็นั่นแหละสายบุญ
สายบุญนะ
มากับทีมเราก็ไม่พลาดเรื่องทำบุญ
ใช่
เราเสร็จแล้วกินเที่ยวแล้วเนาะ
กินเที่ยว
ทำบุญ
ใช่
ใช่วันนี้เราจะไปปล่อยปลา ปล่อยปลา
ใช่
ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าภายใน
เราจะไปปล่อยปลาอะไร
ใช่
ไปปล่อยที่ไหน
ปล่อยที่ไหน ปล่อยปลาอะไร
ใช่แล้ว
โอเคครับ ก็นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อปลากันอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราเลือกปลากันนะครับ ว่าเราจะเอาปลาชนิดไหน
ใช่เราเลือก
ไปปล่อย
เมื่อกี้เขามาช้อนกันเองอะไรกันเองอ่ะ
ได้ครับโอเค
สวายนี่เขาปล่อยด้วยเรื่องอะไรนะคะเอาใหม่
เออ
เงินทองเหรอ
เงินทองคล่องตัว
เงินทองคล่องตัว
แล้วปลาดุกอะฮะ
ปลาดุกศัตรูคู่แข่งแพ้พ่าย
อ๋อนี่คือมีคำอธิษฐานด้วยนะครับ
ปลาหมอเพื่อสุขภาพ
ปลาช่อนช้อนเงินช้อนทองเวลาปล่อยก็ช้อนข้าวช้อนข้าวสามที
อ๋อ นี่เขามีเคล็ดลับนะ
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ปลาไหลทำอะไรก็ราบรื่นเงินทองไหลมาเทมา
กบ
ปล่อยกบชีวิตกระโดดโลดเต้นตัดจำนู่นอ่านดู
นี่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 
ต้องเอาพี่แคทเนี่ยชอบกระโดดรถเต้น
อ่านดู
หมอพี่เอากบ
เอา
ผมเอาปลา
เอาปลาสวาย
เอาสวายกับปลาไหลดีกว่า
ถ่ายไป
ผมถ่ายไว้ดูก่อน
เหรอ
โอเคครับ
ปลาไหลใช่ไหม
สวายปลาไหลก็
ทำอะไรก็ราบรื่นเงินทองไหลมาเทมาแต่คู่ละ50
คู่ละ 50
โอเค
เอาปลาไหลสองคู่เนาะ
ปลาไหลสองคู่
สองคู่รวมกันเลยไหม
รวมได้ค่ะ
รวมไปเลยปลาไหลสองคู่สวายเท่าไหร่นะ
สวายสามตัว50
เอาไปอีกหกตัว
นี่อ่ะ
อ้าว
ขายไปเลย
80แล้วค่ะแล้วนี่
เนี่ย500อยู่ตรงนี้ใช่ใช่500
ร้อยนึงแล้วร้อยนึงแล้ว
โอเค
ปลาช่อนช้อนเงินช้อนทองช้อนข้าวคู่ละ50แค่นั้นหมดแล้ว
จ่ายตังค์นะ
ใส่แล้วเออขนมปังเขาก็มีเยอะนะไม่เป็นแบบสีๆแบบนี้
อ่า
มีให้เลือกเอาแบบที่เราชอบอ่ะ
แล้วก็ถึง
วันนี้เราก็ได้ปลามาแล้ว
ใช่
เราก็
มาถึง
บ่อบัว
บ่อบัว
ถ้ามาวัดป่าพวันถ้าเราปล่อยปลาต้องมาปล่อยที่บ่อบัวเนาะ
แล้วก็มีปลาไหล
ก็เราจะปล่อยปลากันนะครับ
อ้าว
นี้เหลือหนึ่งปลาคือปลาช่อนเนาะ
โอเคหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาต่อนะครับข้างบน
เราจะไปให้อาหารปลาต่อที่ด้านบน
ด้านบนโอเคครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เราจะให้อาหารปลากันแล้ว ใช่เป็นฝายเก็บน้ำของวัดป่าอัมพวันนะคะ อยู่ที่บ้านบึงของเรานี่เอง ปลาเนี่ยเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราดูจากคนที่เขามาให้กันเนาะแล้วก็แบบตัวอย่างใหญ่อะ
ตัวกับเท่าคนพูดอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเห็นไหมแล้วก็จะบรรยากาศก็ร่มรื่น แล้วเดี๋ยวเราไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ นี่
ไม่แต่ว่าของนี่เป็นอย่างนี้ไง เอออย่างนี้ไง
นี่ไงใช่เนี่ยเห็นไหมต้องย่อด้วยนะ ต้องย่อด้วย
ไหนลอง
ใช่
ลองให้เยอะๆหน่อยดิ
ต้องย่อฮะ
ให้แบบเยอะๆให้มันแบบปลามชุ่มๆอะ
นี่
นี่เราดูตรงนี้ก็มี
ดูใช่มันไม่ค่อยขึ้น
ไปไกลๆปลามันตัวใหญ่มันติดเราดูสังเกต นี่ขนมปังเราอันใหญ่เราจะมองเห็น
เนี่ยคุณดูเราบอกถ่ายตามไปนะ
อุ้ยดูดู
ดูมาแล้วปวดแขน
เฮ้ยมันกินไปเลยทั้งอันเลยอะ
ปลาหายเลยนะ ตายไปครึ่งนึง
เราก็ปล่อยปลา
ปล่อยปลาแล้ว
ปลา
ให้อาหารปลาแล้ว
เรียบร้อย
ใช่สำหรับวันนี้เราก็อิ่มบุญอิ่มใจกันไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนคลิปหน้า
เราจะไปที่ไหนกันทำอะไรกันเนาะ
ให้กด
ติดตามเนาะวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์
กด subscribe
อ่า
นะคะ ให้พวกเราหน่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหนกันค่ะ คลิปนี้ลาก่อน บ๊ายบาย